เทวี หรือพี่ไปเป็น รัฐมนตรี ประจำอยู่ที่ กระทรวง หรืออยู่ธนาคารกรุงเทพบัวหลวง
หรือธนาคารบัวหลวงก็ได้จากกรุงเทพไป จากกรุงเทพไปธนาคารบัวหลวง
หรืออยู่ธนาคารบัวหลวง รู้ไหม น้องห่วงถึงพี่ ผู้ชมผู้ดู ท่านรู้บ้างไหม ตามผัวมา ให้ ไม่ที
เมื่อใจเย็นบอกเลยนะ
นะ
บอกแล้วว่ามีเมียใหม่ไปแล้ว
ไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอกให้รออยู่นี่
ถ้าอยู่ได้ก็รออยู่นี่รออยู่นี่
เอางี้แม่เหมยถ้าอยากจะเจอมังรายให้แม่เหมยรออยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวข้าพเจ้าไปตามมาให้
เพราะเวลามันจะไม่พอเนี่ยนะ พอหายก็มาต่อกันเลย
เดี๋ยวก็จะไปตามมังรายมาให้
มันไม่
แม่เหมยห้ามออกจากตรงนี้เด็ดขาดนะ
ฉันรอตรงนี้
มีวีซ่าไหม
วีซ่าฉันทำมาแล้ว
น่ายังมึงไม่น่าผ่าน
ผ่านนะจ๊ะไม่ได้ไปอเมริกามา
รออยู่ตรงนี้
เราข้างนู้น
ไม่ผ่านตมนะผ่านตม
เดี๋ยว เราข้างนู้นก็อยู่ข้างนู้นเราคน
โอเค เอาไปตามไม่รู้รออยู่นี่นะไม่เหมยนั่งรออยู่นี่ก่อนนั่งรออยู่นี่ก่อนรอนั่งรอ
ไอ้เมยมันรู้ใจปุ๊บ
รออยู่นี่
เขา ตีกันแล้วก็ เมยมันทำให้เมียเราแล้วก็เขาเรียกเราว่าเฉลยแล้วเราก็ ทิ้งเมียเข้ามาเขาน้อยใจมาปุ๊บทีนี้ก็มาเจอปุ๊บเขาก็ บอก มีเรื่องอะไร
มีเรื่องอะไรเล่าก็จะฟังสักนิดหนึ่งทีแล้วผ่านเลยแล้วก็บอกว่า คือเรื่องมันอย่างนี้ปุ๊บเฮ้ยผมต้องเล่าให้ฟัง แม่เหมยมาจากเมืองมอญ
เข้าไปเลยไม่เห็น
แม่เหมยมาจากเมืองมอญชี้เดินผ่านตรงนี้เลยเดิน เจอเลย
โอเต้
ที่ตรง ย
โอด
แล้วตัวเศร้า ตัวเศร้า
พี่เลย
รอมา
ทำไมใจจืดใจดำทิ้งเมียมาได้ลงคอ
ต่อมาเดี๋ยวทิ้งก็ได้
เราก็บอกว่า พี่ให้ความจริงกับพี่รักน้อยสุดหัวใจ แต่ว่าพี่ไม่สามารถจะทนอยู่ได้พี่บอก เพราะว่า พ่อของเจ้าเคยเรียกพี่ว่าไอ้เฉลยพี่จึงต้องไปจากมา
ใช่ว่าพี่นั้นจะใจดำกับเจ้า หัวใจรักของพี่บางรายยังมีให้ต่อเมยเสมอ เพราะคำพูดของพ่อเจ้า เหยียบย่ำจิตใจของข้าบางราย คำว่าเฉลย พี่จึงต้องตัดใจทิ้งเจ้ามา ซึ่งความจริงแล้วพี่ยังรักเจ้าเหมือนเดิม
ใครอะ
แล้วพี่มังลายนะ ไม่คิดถึงเมยบ้างหรือ
พี่คิดถึงเจ้าอยู่ตลอดเวลา แต่คำว่าเฉลย พี่ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ พี่จึงต้องจากเจ้า จะเป็นอย่างไรบ้าง
ตอนนี้นะเมยกำลังตั้งท้อง
เจ้ากำลังตั้งท้อง
ไปไหน มันจะไปไหน ฮะ ไปไหนพาผม พาผมไปไหน
ไหนหายไปตั้งนานบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไอเราก็คอยคอย
เออ
สวัสดีครับ
พอเข้าไปเจอ
นี่นะข้างหน้าเลยเนี่ยได้เลยเนี่ย
พ อเห็น
วิโรจน์
เราตกใจเลย
องค์หญิงมาได้ไง
เนี่ยวิโรจน์จะวิโรจน์จะวิโรจน์สี่ตัวเนี่ย
ร้องไว้ เขาร้องเลย นี่แหละมองเห็นภาพที่พบเนี่ย ร้องเลย มองเห็นภาพที่พบ
ตาย ลด volume ดิ
ใจสอง ทำตัวไม่สมเป็นแมน พี่มีหญิง ไม่เอาหยอก นี่ฉันขอบอกให้หยุด พี่แอบมามี รักคน เหมือนพี่มาจุด ทางแทน
ใจเย็นๆเมื่อวานขึ้น
เมื่อก่อนนี้พี่ เคยเฝ้า รัก น้องนี่เท่าแผ่นฟ้า ทุกพื้นแผ่นพระสุธา รักน้องมากกว่า ทุกแผ่น แต่มาบัดนี้ รักพี่มาเหลือเพียงแค่พื้นเสือ ลำแพง
ว่าช้าก่อนแม่ช้า อย่าเข้ามาช่วงชิง อันเกียรติยศ ลูกผู้หญิง นั้นควรเป็นสิ่งห่วงแหน ที่รักใครในเรา ไม่เหมือนกับเจ้า ในโลก จะมองหน้าผากเธอก็โดก จะมองสะโพกเธอก็แน่น หยุด อย่าทำเจ้าอย่าเจ้ายศ ทั้งสองแม่รถ ชั้นดี จงหยุดจงดับเครื่องเสียที ทิ้งขับแล่น แม่รถทัวร์ รถซิ่ง พี่จะ ไปวิ่ง ส่งแฟน
แม่เอ๋ย แม่เอ๋ย ฟังคำเขาเอ่ยประกาศ นี่เราก็เมียมิใช่ทาส ที่มา นั่งแท่น นี่หล่อนเป็นเมีย รุ่นไหน
นั่นน่ะสิ
แม่มองดูไหล ก็ตก ยิ่งมองดู สวงอก
เป็นไงเป็นไง
ไม่ผิดกับนกนางแอ่น
ใช่เป็นลูกนกนางแอ่น ไปเลย
ถึงฉันจะเป็นเมียเก่า แต่ผัวยังเข้ามาหา หนึ่งเมียใหม่ ใหญ่ฉลาด มาลอ
ยหน้าสแลน พี่อุปมา ว่าเป็นรถ ที่เคยปลดเกียร์วิ่ง งั้นน้องขอเป็นรถซิ่ง ให้พี่ได้วิ่ง ขับแล่น ถ้าหากไม่ใช่ รถซิ่ง อย่าเสือกมาวิ่ง นิ้วเส้น ได้ฟังเลยฟังคำฟังแล้วมันชัก คืนผม มันปวดร้าวอารมณ์ ด้วยหอกคม กล่าวแหลม นังเมียเก่า ตามต้อย ดูหรือมาคอยซ้ำเติม จุดเพลิงแค้นมาเพิ่ม วันนี้ต้องเริ่มวางแผน นี่หรือแม่นางรถซิ่ง ที่เคยวิ่งไปทั่ว เฮ้ยกูก็เป็นรถทัวร์ ที่วิ่งไปทั่ว ทุกแวน เป็นรถทัวร์ขนาดแท้ โอ้ยติดทั้งแอร์ทั้งส้วม ไอ้เบาะที่นั่ง หรือก็น่วม เครื่องก็ไม่หลวมยามเล่น วันนี้ขอเชิญแม่รถซิ่ง มา เชิญมาวิ่งใกล้ๆมาชนกันหน่อย จะได้ไหม ว่าเหล็กของใครจะแข็ง ถ้าหน้าหม้อกูบุกเชิญทุกทิศ ให้มึงมาวิ่งรับแทน
แม่รถทัวร์
สงสารรถซิ่งวิ่งทางสั้น
วิ่งทางสั้น ประเดี๋ยวน้ำมันจะหมด
รถทัวร์ต้องโหด
นี่นางรถทัวร์หัวมึงต้องหด
เจอรถอีแตน
ถ้าเจอกูนี่รถนะอีแตน
ขอเชิญแม่ทัวร์
ฉันขอเชิญแม่รถทัวร์
ไปทั่วทุกที่
หน้าที่ ไปทั่วทุกที่
ชนรถอีแตนดูสักที
โดนรถอีแตน ชนรถแตน ชนรถอีแตน ดูสักที
ว่าเหล็กใครดีจะแน่น
วันเหล็กนะใครจะดีใครจะแน่
ลง
ใครดีจะแน่น
ใครจะ หม้อน้ำไม่ยุบ
หม้อน้ำกูไม่ยุบ
มึงไม่ยุบหม้อน้ำมึงไม่ยุบ
ถ้าหม้อ
มึงไม่ยุบ
ถ้าหน้าหม้อ
มึงไม่ยุบ
มึงไม่ยุบ
ใช้ขวานทุบให้แบน
จะใช้ขวานทุบ
ให้แบน
ให้แบนให้แบน
แม่อย่าได้คิด ช่วยผัว ชะตากรรม มาเกณฑ์ ต้องเดินตามเวรตามกรรม สวรรค์มาสาบบาปมาซ้ำด้วยศีลธรรม มันสัว บางคนที่ทำความผิด ก็มักมีติด ตาราง บางความดี ที่สร้าง กลับถูกหาทางกดหัว ทั้งแรงเสือดาวเสือดำ ก็ไม่ใช่ธรรมดา อันข้อมือ นาฬิกา ยังเป็นปัญหา หมกมัว อีพวกมนุษย์ ทุจริต มันไม่คิด ว่ากลัว